สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำฮอร์โมนค่ะ ไว้บำรุงกุหลาบกันค่ะ พอดีฮอร์โมนเราหมดพอดีนะคะ หมดแบบหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะ จะเป็นน้ำหมักกาแฟค่ะ แต่ไม่ใช่น้ำหมักกากกาแฟนะคะ เป็นน้ำหมักกาแฟ 3 in 1 นะคะ เพื่อนๆท่านไหนไม่มีก็คือใช้เป็นกาแฟกระป๋องแค่กระป๋องเดียวนะคะ ผสมน้ำลดนะคะ แต่ว่าพอดีที่บ้านเราเนาะ น้องสาวเปิดร้านขายของชำค่ะ เปิดมินิมาร์ท อันไหนหมดอายุก็คือจะโละค่ะเพื่อนๆ ก็เลยจะมาหมักไว้ เป็นกาแฟนะคะ จะมีไนโตรเจนสูงค่ะ ช่วยบำรุงใบนะคะ และดอกค่ะ แรกนะคะ จะมาพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนน้ำซาวข้าวค่ะ ใช้ได้ทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้าเลยนะคะ มีน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำตาลค่ะ 4 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลไปนะคะ 4 ช้อนโต๊ะ ผงชูรสค่ะ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เพื่อนๆใส่เป็นนมเปรี้ยวนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ 1 ขวด ผสมกันเลยนะคะ เมื่อผสมดีแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เทค่ะ ใส่ขวด แนะนำเป็นขวดน้ำอัดลมนะคะ ได้แล้วขวดหนึ่งค่ะ ขวดอาจจะเปื้อนนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเป็นเอาขวดที่เราใช้ละมาใส่ เพราะว่าเขาก็จะมีหัวเชื้ออยู่เนาะ เราใส่ไปมันก็จะเป็นง่ายขึ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็น น้ำหมัก จะเป็นฮอร์โมน น้ำซาวข้าวนะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นฮอร์โมนนมสดนะคะ ขังตรงมีดคุณยายเนี่ยแหละค่ะ ว้าย หก ก็ใส่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ผงชูรส 4 ช้อนโต๊ะ 1 2 3 4 ผงชูรส 4 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลค่ะ 1 2 3 4 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ใส่เป็นนมเปรี้ยวนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ 1 ขวด ฮอร์โมนชนิดที่2ค่ะ ฮอร์โมนนมสด ต่อไปนะคะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่ใช้ไข่4ฟองนะคะเพื่อนๆ ไข่4ฟอง น้ำตาลค่ะ 1 2 3 4 น้ำตาลก็4ช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรสค่ะ 1 2 3 4 ผงชูรสก็4ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปก็ใส่เป็นนมเปรี้ยวค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ตัวฮอร์โมนไข่เนี่ยหมักไว้อะค่ะ 3 วันถึง 7 วันนะคะ ก็ใช้ได้ละ ส่วนตัวฮอร์โมนน้ำซาวข้าว ฮอร์โมนนมสดหมักไว้ 7 วันนะคะ ฮอร์โมนไข่เขาจะเป็นโปรตีนชั้นดีเลยค่ะ บำรุงต้นไม้เราเนาะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะเป็นกุหลาบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าว ฮอร์โมนนมสดนะคะ ให้เพื่อนๆเก็บไว้นะคะ ในที่ร่มนะคะ เก็บไว้สักประมาณ 7 วันค่ะ ก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นนะคะ แค่เพื่อนๆนะคะ มาเขย่าขวดนะคะ เขย่าเบาๆเนาะ แล้วก็คลายฝาทุกวันนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าเขาจะมีจุลินทรีย์เนาะ เขาก็จะไปย่อยพวกโปรตีนนะคะเพื่อนๆ ทำให้มันมีแก๊สค่ะ เวลาเพื่อนๆปิดฝานะคะ อย่าปิดแน่นเกินไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆปิดแน่นเกินไปเนี่ย ขวดมันจะบวมนะคะเพื่อนๆ เวลาเราเขย่าเนาะ ฝามันอาจจะระเบิดได้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะ